เองชอบอะไรในตัวเขาก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าที่
เป็นคนที่ว่าพื้นฐานจิตใจดีแล้วก็ถามว่าเป็นผู้หญิงที่สวยไหมก็ไม่ได้ถือว่าสวยมากแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็ตลก
เฮ้เฮ้เฮ้ใครเป็นคนชอบงอนมากกว่ากัน
มากกว่าค่ะมากกว่าค่ะสิ
อืมคำถามนี้เราไม่ตอบดีกว่านะคะเราเปลี่ยน
อะไร
ใครเป็นคนชอบงอนมากกว่า
ไม่ต้องพูด
แล้วเขาภูมิใจอะไรในตัวตัวเองใช่ไหม ก็ภูมิใจที่
เกิดเป็นไทย
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง
ยิวเจน
ยิวเจน Channel อี
Channel
พี นี้ก็เป็น อี พี ที่
หก
ใช่แล้วค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ ก็จะเห็นหน้าพวกเราใกล้มากๆนะคะ เราไม่มีมุมกล้องอื่นนะคะ เรามีมุมกล้องนี้มุมกล้องเดียว เพราะว่า อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่เราถ่ายกันเอง แล้วก็ให้ดีดีเป็นคนกดปุ่มให้นั่นเอง
ปรับสถานการณ์นะครับตามสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ
นะคะ ก็เลยไม่สามารถทำให้เจอตากล้องได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องทำการถ่ายกันเองเนาะ โอเคค่ะ อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ของการตอบคำถามจากแฟนคลับนั่นก็คือ คิว แอนด์ เอ นั่นเองค่ะ
คิว แอนด์ เอ ย่อมาจากอะไร
Question and Answer นั่นเองค่ะซึ่ง
อ๋อ
อี พี นี้นะคะ บอกเลยว่า
มีความรู้นะ
เจนนี่เนี่ยโพสต์ไปแบบใน Facebook เนี่ยว่าใครอยากถามอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็แบบก็มีแฟนคลับเนี่ยถามกันแบบเป็นพันคำถามเลย
อืม โอ้
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเลือกตอบนะคะ ยี่สิบ คำถามนั่นเองค่ะ
โอเค
แต่ว่านะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มตอบคำถามกันนะคะ วันนี้เจนนี่ก็มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะให้ยิวลองชิมดูด้วย
อะ
นี่เขาชงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ให้ตัวเองกินก่อน
โอ
แล้วเขาจะบอกว่ามันคืออะไร
้ สีน่ากินจัง
ใช่แล้ว
อืมอร่อยอ่ะหอม
แล้วมาหอมมือทำไม
อ้าวเนียนไหม
<laughs> อะไรไหม
อร่อยรสชาติมันแบบน้ำราสเบอร์รี่
มันเป็นแบบผลไม้
อืม
เพราะว่าเนี่ยคือแบบวิตามินวิตามินเยอะมาก
รู้สึกเลย อืม
รู้ไหมว่านี่คืออะไร
คอลลาเจนปะ
ถูกต้อง
อื
<laughs> นี่คือ
ม
เอ็ม ซี กลูต้าคอลลาเจนค่ะทุกคน นี่ อ่ะ กินให้หมด ซึ่งวันนั้นนะคะ วันที่เจนนี่ไลฟ์สดถ้าทุกคนจำได้เจนนี่บอกเจ้าของแบรนด์ว่าขอเอามาให้ยิวชิม
อร่อยอ่ะ
ซึ่งวันนี้นะก็เอามาให้ยิวชิมแล้วนี่ค่ะ กล่องเป็นแบบนี้จำได้ไหมที่เคยไลฟ์สดไป นี่คือ เอ็ม ซี กลูต้าคอลลาเจน ทุกคนคะ
ใช่แล้ว
เจ้าของแบรนด์นี้ก็คือพี่มังกรกับพี่ธนูสองหนุ่มหล่อที่ขึ้นรูปอยู่ที่หน้าจอนั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่ดิง
นี่นะคะ นอกจากเจ้าของแบรนด์จะหล่อแล้วนะคะ สินค้านี่ก็แบบสุดยอดมาก ตัวเองรู้ไหม
อืม
ตัวนี้นะเหมาะกับตัวเองมาก เพราะตอนนี้ตัวเองเป็นสิวอยู่นี่ ช่วยเรื่องแบบผิวชุ่มชื่นลดสิวได้ด้วยที่สำคัญช่วยเรื่องเล็บ
ใช่คืออะไร โอ้
ผมแล้วก็ผิว
อืมคอลลาเจนเต็ม
ถูกต้องตัวนี้เป็นคอลลาเจนผสมกลูต้าแล้วก็วิตามินซีที่แบบเห็นผลภายในเจ็ดวัน
ๆอืม อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงแซงทางโค้งในโซเชียลมากๆใครที่แบบอยากเปิดบิลก็คือให้รีบเปิดเพราะว่าการตลาดนี่คือปังมากๆส่วนใครที่อยากดูแลตัวเองอยากมีผิวสวยนะคะ
จริง อืม
ก็ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ อยู่ที่หน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยสามช่องทางนะคะ มีทั้งแฟนเพจ มีทั้งเบอร์โทร แล้วก็มีทั้ง ไลน์นะคะ ก็รีบทักไปเลย เพราะว่าใครดูคลิป ยิวเจน อี พี นี้มีราคาพิเศษจาก ห้าร้อยเก้าสิบ ให้ไปเลยแค่ สามร้อยเก้าสิบ
เย
โอ้โห
้
หนึ่งกล่องนะคะ มีทั้งหมดกี่ซองนะ เจ็ดซองนะคะ กินได้หนึ่งสัปดาห์นั่นเองค่ะ
โอ้โหวันละซองเลยนะครับ
และนอกจากจะมีโปรหนึ่งกล่อง สามร้อยเก้าสิบ แล้วยังมีโปรสำหรับหนึ่งเดือนห้ากล่องในราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวเอง
โอ้ก็คือว่าห้ากล่องเนี่ยกินได้หนึ่งหนึ่งเดือน
ใช่ก็คือจุกจุกไปเลย
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญคือแบบเห็นผลตั้งแต่เจ็ดวันแรกเลยนะ
คุ้มคุ้ม
ตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังหาคอลลาเจนดื่มนะคะ ทั้งปลอดภัยแล้วก็ทั้งเห็นผลก็อย่าลืมนี่เลยค่ะ เอ็ม ซี กลูต้าคอลลาเจนค่ะ
อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยกล่องสวยด้วยนะครับ
กล่องแพงดูแพงมาก
อืมสีแดงทอง
อ่ะ โอเค ยังไงก็สำหรับ อี พี นี้นอกจากที่จะเอามาให้ยิวชิมแล้วก็มีข่าวดีจะบอกว่า
อะไรอยู่
เอ็ม ซี กลูต้าคอลลาเจนเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของ ยิวเจน ใน อี พี นี้ค่ะ
เย้น่ารัก
เอฟซี ยิวเจนอย่าลืมสั่งซื้อกันนะคะ
สุด ไปสั่งกันมากินกันเลยนะครับอร่อยมากกินแล้วแบบว่ารู้สึกแบบได้คอลลาเจนเต็มๆอ่ะแล้วก็รู้สึกถึงรสผลไม้
อร่อย
เต็มๆเลย
มันไม่รู้เลยนะว่ามีกลูต้ามันอร่อยมาก
อืม
ก็ไปสั่งซื้อกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
แย่
คำถามแรกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอนะ มาจากนี่เลยพี่ณภาพัฒน์มลิเผือกนะคะ คำถามน่ารักมากถามว่าใครชอบใครก่อน
มาเลยผัก อ่ะใครชอบใครก่อน
ใครตอบกัน
เขาถามว่าชอบเลยไหมตอนเจอก็ไม่เลยนะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ว่าประทับใจตรงที่ว่าเขาเป็นคนดังที่แบบว่าไม่ต้องแบบคุยกับเราก็ได้หรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ถือตัวเลยทุกคนเขาอัธยาศัยดีมากก็ประทับใจตรงนั้นแล้วพอได้แบบว่าพูดคุยกันแล้วได้รู้เรื่องราวของเขาอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าสงสารเขานะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นว่าแบบเขาเก่งเขาเข้มแข็งอะไรแบบนี้จริงๆเขาน่าสงสาร
<laughs> ชอบเขาเพราะสงสารเขาเหรอ
ครับ ก็เรารู้สึกอยากคุยตอนนั้นไงแบบว่ารู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดอะไรแบบนี้อืมก็พอรู้จักจริงๆก็เป็นคนที่ว่าพื้นฐานจิตใจดีแต่ว่าขี้เอาแต่ใจไปหน่อย
อืม
นะ
อืมเกือบจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้ซึ้งอยู่แล้ว ส่วนเจนนี่นะคะ ก็ ก็ชอบ คือไม่รู้ว่าใครชอบก่อนเนาะ รู้แค่ว่า มันชอบเขาตอนที่พอได้คุยกับเขาจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่โตกว่าตัวนะสมองโตกว่าตัวจริงๆเหมือนเจนนี่อายุมากกว่าก็จริงแต่ว่าเราเลือกที่จะฟังเขาเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือเรื่องจริงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือเป็นคนที่ทัศนคติดีนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากช่วยเหลือดีมากแล้วก็ชอบพูดให้กำลังใจจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะมาร้องไห้ทำไมวะอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นไปตามที่เขาพูดคือเรารู้สึกได้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าก็ชอบ
อืม อืม
<laughs> แล้วก็มีความสุขคุยกันเรื่อยๆจนพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็น
แพงง่าย
เป็นแฟนกัน
แน่
<laughs> ขอบคุณคำถามที่หนึ่งนะ
โอเค
โอ้โหคำถามแรกก็ <laughs> เยี่ยมคำถามที่สองนะคะจากคุณน้ำผึ้งหรือเปล่าถามว่าคบกันวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เยี่ยม อืมจำไม่ได้ครับ
โอเค
จำไม่ได้ก็บายครับ
อันนี้อะไร
<coughs> สิบสองพฤษภาสองห้าหกสี่
โอเค
หลังวันเกิดเขา
โอเคก็สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะที่ตั้งสถานะคบกันค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
อ่า แน่
คำถามที่สามนะคะซึ่งจากพี่ศรีสุดานะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่เลยนะ
อืม
แล้วเขาก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ถามว่าอยากรู้ว่าน้องยิวเนี่ยเรียนตรงตำรวจเลยไหมหรือว่าสอบเข้าแล้วถ้าสอบเข้าตำรวจช่วยแนะนำเทคนิคการจำเวลาอ่านหนังสือสอบหน่อยค่ะ
อ่า
ส่วนเจนนี่ไม่ขอถามขอให้กำลังใจแล้วกันนะคะสู้ๆขอบคุณค่ะ
<laughs>
อ่ะตอบค่ะเจ้าของคำถาม
จากที่ถามมาครับว่าเรียนตรงตำรวจเลยไหมหรือว่าสอบเข้านะครับไม่รู้ว่าการเรียนตรงตำรวจคืออะไร <laughs> แต่ว่าผมจบม หก มานะครับแล้วก็อ่านหนังสือรอสอบนายสิบตำรวจนะครับนายสิบตำรวจคือมีวุฒิม หกเราก็สอบได้เลยมีมีวุฒิม หกแล้วก็อายุเกินสิบแปดปี
อืม
แล้วก็ถ้าถ้าเขาเปิดสอบก็คือสมัครสอบได้เลยครับ
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไปสอบ
เตรียมตัวด้วยการเราก็ไปศึกษาก่อนว่าแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกข้อสอบยังไงบ้าง
อ๋อ
แล้วก็สอบใช้อะไรบ้างสอบข้อเขียนอะไรบ้างวิชาอะไรบ้าง
อืม
สอบร่างกายอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับแล้วก็คุณสมบัติที่สมัครเข้าสอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วเทคนิคการจำล่ะเวลาอ่านหนังสือ
อืม เทคนิคการจำก็ผมจะใช้การมันไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะถนัดว่าเดือนนั้นอ่านวิชานั้นไปเลยทั้งเดือนหรือว่าจะอ่านแบบสะสมกันสะสมกัน
แล้วตัวเองอ่านยังไง
ของผมใช้การอ่านใช่ไหมอ่านแล้วก็มาทำแนวข้อสอบย้อนหลังอันไหนไม่เข้าใจก็มาติวกับเพื่อนหรือกับพี่ที่เขามีความรู้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำข้อสอบย้อนหลังให้หมดเลยมีเท่าไหร่หาได้เท่าไหร่ทำให้หมดก็เราจะแบบแน่นจริงๆเราก็จะแบบมีความรู้ประมาณหนึ่งต่อให้แบบข้อสอบออกมายังไงอ่ะเราก็จะแบบตอบไปได้นะครับก็ถ้าใครอยากเป็นนายสิบตำรวจนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆ
คำถามที่สี่นะคะจากคุณสุนิสานะคะถามว่าไม่ถามอะไรมากอ่ะไม่ถามอะไรมากแต่ยาวมาก <laughs> เอ้ยพี่เจนไปศัลยกรรมมาพี่ยิวรู้สึกยังไงบ้างพี่เจนสวยขึ้นหรือเปล่า
โอเคผ่าน อ๋อ <laughs> อืม
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็รู้สึกแรกตอนไปทำก็คือสงสารตอนที่ว่านอนเจ็บอะคือบอกเลยว่าไม่ต้องเข้าไปทำเพราะว่ากลัวแบบเขาเจ็บอะแต่ว่าเขาแบบว่าเขาตัดสินใจเขาทำก็เออทำไป
ร้องไห้ทำไมตอนเปิดกล้องอ่ะ
โอ้ยน้ำสวยจัง
<laughs>
<laughs> ตาตาก็คือว่าตาสวยขึ้นตอนแรกกันตัวเองจะแบบตาตกตก
อืม
หนังตาเยอะๆนะครับตกตาดูแบบเศร้าๆนะครับตอนนี้ก็คือเออตาสวยขึ้นดูหน้าหวานขึ้น
อ่า ค่ะ
แล้วก็ หน้าใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้น
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะคำถามที่ห้าแล้วนะคะถามว่า
อืม
จากคุณแอนนี่บอกว่าช่องยูเจนเนี่ยช่องเนี้ยสัญญาใจหรือเปล่าแอบห่วงแรกๆก็ดีเผื่ออนาคตมีปัญหา
<laughs> อืม
ก็เข้าใจนะเพราะว่าเขาแบบมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอด
อืม
ซึ่งเจนนี่ต้องบอกทุกคนเลยว่าสาเหตุของการทำช่องของเราตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องรายได้เลยเราแค่อยากมีช่องสักช่องนึงที่เป็นสื่อกลางในการสนิทกับแฟนคลับมากขึ้นอ่ะแล้วก็อยากให้แฟนคลับอ่ะเห็นอะไรหลายๆมุมหลายๆอย่างที่เราทำด้วยกันมากขึ้น
อืม อืม อ่า ใช่
นะคะเราก็เลยทำช่องยูเจนขึ้นมาแต่ว่า
ก็คือว่า ทำช่องนี้มาเพื่อแฟนคลับ
ใช่ก็คืออยากให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็อยากให้เห็นมุมเวลาเจนอยู่กับยูเวลาอยู่กับเจนอะไรแบบนี้แต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องมีในส่วนของเรื่องรายได้เข้ามาเจนนี่เคยก็ก็มีคุยกับยิวนะคะว่าแบบก็ครึ่งครึ่งกันไปเลยห้าสิบห้าสิบแต่ว่า
อืม ใช่
ถ้าอนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอนาคตมันมันมีปัญหากันหรือว่าเราไปต่อกันไม่ได้อย่างเงี้ยช่องนี้ก็
อืม
ปิดไปเลย
ข้อตังมันไม่ไปไหนมันก็วนอยู่ในทุนกันนะเพราะแต่ละคลิปที่เราทำก็ลงทุนเยอะทุกคนบอกเลย
อืม ใช่ไหม ลงทุนเยอะนะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรเลยอ่ะ
<laughs> อืม ไอ้ช่องนี้ก็เอาใจ เอฟ ซี ยูจีนไปเลยครับ
ค่ะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ คำถามที่หกนะคะ Facebook ชื่อคุ้นมากเพราะว่าพี่เขาเป็น
คันอ่ะ
เอฟ ซี เราแบบตัวจริงเลยคนเนี้ย
จำนั้น ใช่พี่กุ้งจำได้
อยากทราบความรู้สึกน้องยิวน้องเจนระหว่างที่ห่างกันด้วยวันเวลาและระยะทางรู้สึกยังไงบ้างและทำยังไงให้ความรู้สึกนั้นหายไปด้วยหน้าที่การงานที่ต่างกัน
อืม อืมเอ่อเรื่องระยะทางกับเวลาเนี่ย คือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วกับแฟนตำรวจนะทุกคน เราก็เลี่ยงไม่ได้นะครับเราก็ เลือกที่จะแก้ปัญหาโดยการ อยู่กับมันยังไงให้มีความสุขก็คือว่าเราก็ต้องใช้ความเข้าใจความเชื่อใจแล้วก็ความอดทน
อืม
ให้มากที่สุด
ส่วนเจนนี่ก็เหมือนแรกๆเนี่ยคือการเป็นแฟนกับยิวมันต้องอดทนมากๆเลยนะคะเพราะว่า
อืม
เหมือนเราต้องแบบต้องเอาแต่ใจน้อยลงอ่ะคือมันต้องมันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะมันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยจริงๆ
นี่น้อยลงแล้วเหรอ
อืม แล้ว คือเหมือนที่ยิวบอกว่าเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขกับมันก็คือการที่เจนนี่จะเชื่อใจยิวได้อะนั่นแปลว่ายิวเนี่ยก็ต้องทำให้เราเชื่อใจก่อน
<laughs> อืม เนาะ
แล้ว เขาก็ทำให้ตลอดเลยก็คือหนูอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆหรือว่ามันจะเป็นตลอดไปคือเขาโทรทุกครั้งที่เขาว่างเขาคอทุกครั้งที่เขาเป็นห่วงเขาคิดถึงอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราลืมที่จะระแวงลืมที่จะทะเลาะไปเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้เราห่างกันมันก็มีความสุขได้แล้วมากกว่านั้นคือยิ่งห่างกันนานเท่าไหร่พอวันที่เรามาเจอกันอะ
มันก็มีค่าเหมือนกัน
แล้วมันก็มีความสุขมากเนาะ
เราเอาง่ายๆก็คือว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
อืมไม่แบบว่าไม่ใช่เหมือนตอน puppy love แล้วอะไรแบบนี้ <laughs> อืม
ค่ะ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ก็เจนนี่เองก็ไม่ได้มีงานคอนเสิร์ตมันก็เลยทำให้เราอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่กับเรื่องนี้
อ่าอ่า นั่นคือข้อดีอย่างหนึ่ง
ข้อดี นะคะ
เย่เย่
ขอบคุณนะคะพี่กุ้ง
เย่
คำถามข้อที่เจ็ดนะคะถามว่าจากคุณธัญลักษณ์ถามว่าใครเปย์หนักกว่ากันใครเปย์หนักกว่าไม่รู้
<laughs>
แต่ยิวเจอทุกครั้งต้องมีของฝากทุกครั้งแล้วไม่ได้ให้แค่เจนนี่นะคะแม่ลิลลี่นะเอแม่บ้านน้องแพรวจะได้ของฝากจากคุณยิวตลอดจนบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกเวลาเหมือนเจนรีบไปหายิวเหมือนเขารีบหาตัวเองแล้วเราไม่มีของฝากเรารู้สึก
อืม อ๋อ
โอ้ที่หายแล้วต้องกลับไปซื้อของแล้วเพราะว่าอายไง
เย่
คือตัวเองคือแล้วแบบ ทุกคนคะไม่ว่าจะเป็น
เดินมารยาท
เล็กๆน้อยๆคือให้เขามีติดมือมาที่บ้านอ่ะเขาจะมีตลอดเลยเย้น่ารัก ก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่าใครเปย์มากกว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเจนนี่ไม่มีให้นะแต่ด้วยความที่เป็นคนขี้ลืมแล้วก็เวลาน้อยมากอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะน้อยกว่านิดหน่อย
ถ้าไม่ติดนิสัยนี้รวยไปนานแล้วครับ <laughs>
โอเคขอบคุณคำสำหรับคำถามด้วยนะ คำถามที่แปดนะคะจากคุณรัตตมณีอยากรู้สไตล์การใช้ชีวิตต่างๆของทั้งคู่ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง สิ่งที่เหมือนกันเขารู้เราชอบไปพักผ่อนในที่ที่ใจตรงกันหลายครั้งมากที่เราบอกว่าเออเสาร์อาทิตย์นี้เราไปไหนกันดีแล้วมันก็จะมีสถานที่ที่แบบคิดเหมือนกันอะทะเล
อืม
พูลวิลล่าภูเขาอะไรเงี้ยเราชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
เสียดายเนาะอยากเที่ยวอีก
ใช่เดี๋ยวรอโควิดซาแหละคงได้ไปแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนที่ไม่เหมือนกันก็เยอะนะ
อืมอืม
เช่นยิวเนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวก็สูงใช้ได้นะ
อ่าได้ไง
วันๆฟังแต่หนังสือเสียงอ่านแต่หนังสือแบบ คือเจนนี่เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือมากเพราะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันทำเวลาแล้วอ่านหนังสือนี่ต้องไปทีละบรรทัดตึ๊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 ด
อ่านหนังสือออกไหม
อ่านออก
<laughs>
แล้วเหมือนยิวอยู่กับเจนใช่ไหมเขาก็จะฟัง YouTube อ่านหนังสืออะไรตลอดจนบางครั้งเนี่ยมันเข้ามาในสมองเราแล้วแบบ
อืม
ฉันต้องฟังเหรอ
ก็ผลพลอยได้ไงเปิดกล่อมทุกวัน
นี่ ฉันต้องรู้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออก็ก็อยู่ได้นะมันก็มันก็ไม่ได้แย่นะคะทุกคน
<laughs> อืม
มันทำให้เจนนี่เนี่ยได้ซึมซับในสิ่งที่ติดติดเขาไปอ่ะก็ติดตัวเองมาน่ะ
เออรู้ไว้ใช่ว่าอะไรนะใส่บาแบกหาม
อืม
แล้วก็ของเจนนะครับคือว่าผมเนี่ยเวลาติดนิสัยตั้งแต่ตอนฝึกก็คือว่าทำอะไรแต่งตัวหรือว่าอะไรเนี่ยเร็วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ สิบนาที แต่ว่าเจนเนี่ยแบบ
ทำไมคะ มันทำไมล่ะคะ
ไม่ค่ะ คงรู้นะทุกคน
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำถาม คำถามที่เก้าจากน้องครีมตัวเองอ่านบ้าง
น้องครีมจะมี เอ็ม วี คู่แบบน่ารักหวานหวานละมุนให้ชมไหมคะ อยากดูมากค่ะ
มันเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะ
อืมเอางี้ดีกว่าก็คือว่า งานของเจนก็ ทางนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมก็ก็ต้องช่วยเขาทุกอย่าง <laughs> ก็ไปเรื่อยก็มีอยู่แล้ว เราติดตามนะครับ
<laughs> รอติดตามนะคะ คำถามที่สิบนะคะ จากคุณสุนิสา
โอ้ครึ่งทางแล้ว
ถามว่าพี่ยิวชอบอะไรในตัวพี่เจน พี่เจนชอบอะไรในตัวพี่ และเพราะอะไรพี่ตั้งความเป็นขวัญกับสารแล้วก็เรื่องแย่ๆมาได้ด้วยกันตลอดคุณค่ะ <laughs>
เปิดเร่งความเร็วเมื่อกี้ใครกลัว
เองชอบอะไรในตัวเขา ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าที่
เป็นคนที่ว่าพื้นฐานจิตใจดีแล้วก็ถามว่าเป็นผู้หญิงที่สวยไหมก็ไม่ได้ถือว่าสวยมากแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็ตลก
เฮ้เฮ้เฮ้
<laughs> อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อทุกคน
อืม
ไม่น่าเบื่อ
ส่วนเจนนี่ก็ชอบที่เขาเป็นผู้ใหญ่ ทัศนคติดี
อ่ะ
แล้วพี่ทั้งสอง
แล้วไม่รอ
ไม่นะเฉยๆ
อ่ะ เออ รอมาไปดิ รอมา
<laughs>
แรง รอ อ่า
และเพราะอะไรพี่ทั้งสอง
อ่านเบื่อเบื่อรอ
ถึงผ่านเข้าข้าวสาร
<laughs> ข้าวสาร
<laughs> ถึงผ่านข่าวสารและเรื่องแย่ๆมาด้วยกันตลอดเรื่องผ่านข่าวสารแย่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ
อืม ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เออ ดีนะดีนะ
แล้วก็เราเราเออ
เป็นข้อดีมากเลยนะ
เราไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบปัญหาชีวิตอะทุกคนเรามองว่ามันเป็น เรื่องราวเรื่องหนึ่งของชีวิตให้เราแก้ไขแล้วก็โตขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น
อืม
อืม
แล้วเจนนี่มองว่าที่เราเจอเรื่องแย่ๆหนักๆด้วยกันตั้งแต่เริ่มเริ่มมันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่า
อ่ามันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งด้วย
พอ ต่อไปอะพอเราเจออะไรเราจะรู้แล้วว่าเราควรทำยังไงและเราจะปรับตัวยังไง
อืม อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือเฮ้ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันหนักมากนะ
ใช่
ตอนนั้นก็แอบแอบคิดนะว่าเอ้ยเขาจะไหวไหมอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคนที่เกือบจะไม่ไหวมันคือเราด้วยซ้ำแล้วก็ผ่านไปได้ทั้งคู่
อืม <laughs>
ก็ ขอบคุณนะ
เพราะคนเราพลาดได้ครับแต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเอาข้อผิดพลาดนั้นอ่ะมาทำลายชีวิตเลยหรือว่าเราจะเอามาเป็นบทเรียน
อืม
ครับ
แล้วที่ดีอีกเรื่องนึงก็คือเหมือนตอนที่เจอข่าวอ่ะ
อืม
บางข่าวเนี่ยนี่ก็ลืมไปเลยนะว่าเป็นข่าว เพราะว่ามัวแต่หากิจกรรมทำกันจนบางครั้งเนี่ยเนี่ยเล่นโซเชียลน้อยลงทุกวันนี้เพราะว่ามัวแต่แบบอ่านหนังสือด้วยกันบ้างฟังนู่นเล่น
<laughs>
YouTube เล่นเกมด้วยกันบ้างจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยการใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ยมันมันดีกว่าที่เราไปหมกมุ่นกับโซเชียลแล้วเราเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือตัวเองก็ได้ตรงที่ว่ารู้ว่าโซเชียลมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
อืม
อืมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการใช้
อืม
โซเชียลมากขึ้น
ก็เรียกง่ายๆก็คือมีสติมากขึ้นนั่นเองค่ะขอบคุณนะคะน้องสุนิสา
ครับ เย้
คำถามที่สิบเอ็ดนะคะจากคุณ สิ <laughs> สิเตียมีโน่หรอหรอหรอ คุณนะ
ตัวเองอ่ะ
คุณอะไร
ชื่ออิสลามหรือเปล่าชื่ออะไรนะไม่รู้ดิ สีเทียมิเนาะมะมิง นามสกุลมะมิงอะไร
ขอโทษด้วยนะคะไม่รู้ว่าถูกไหมเนาะโอเคคำถามถามว่าชอบอวัยวะส่วนไหนของกันและกัน
อ่านไม่ดู ชอบแก้ม
ชอบคิ้ว
แก้มนิ่มมาก
นี่คิ้วโด่งมากโอ้เนี่ยทุกคน
มันเกี่ยว
<laughs> เหมือนเคี้ยวตลอดก็สั้นๆง่ายๆเจนนี่ชอบคิ้วยิวยิวชอบแก้มเจนนี่
ชอบไหมชอบคิ้วอ่ะ
ก็โดกขนาดนั้นแล้วทุกคนเห็นไหมว่าคิ้วเจนนี่ใหญ่โพดเวลาล้างหน้าคิ้วเขาเป็นไง
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบเขาชอบขนตาเขาตอนเด็ก พี่ๆอ่ะญาติๆชอบเอาไม้จิ้มฟันมาตั้งบนขนตาแล้วก็ตั้งได้
แต่ขนตางอนมากนี่
ตัวเองปัดมาคาร่ายังไม่งอนเท่าเขาเลย
อืม
แต่ว่าทำไมตัวเองขี้งอนกว่าเขาอะ
ขิงเหรอ ขิงอ่ะ อ่ะเปลี่ยนเรื่องค่ะเปลี่ยนคำถามค่ะ
อ้าว
คำถามที่สิบสองเอ้าง่วงอะ <laughs> คำถามที่สิบสองมีคนง่วงนะคะ
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
จากคุณชดารุตหรือว่าชดารัตน์ก็ไม่รู้นะคะบอกว่าจะมีแพลนไปต่างประเทศกันสองต่อสองไหม
อืม
อืม
เรื่องนี้บอกเลยว่าไปอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าช่วงไหนนะครับที่ว่าสถานการณ์เป็นใจ
ถามแล้วยังว่าหายกลัวเครื่องแล้วยัง
อืมแต่ว่าเจมเป็นคนที่ว่านั่งเครื่องไม่ได้ทุกคนเป็นโรคแพนิคกลัวเครื่อง
แต่ว่าอยากไปแบบเหมือนแบบไกลๆเหมือนลอนดอนแบบนั้นอะ
ลอนดอน
ยาลอนดอน
อะไรนะ
ลอนดอน
ช้าช้าชัดชัด
ลอนดอน
again
อยากไปลอนดอน
อ่าทำไมไม่ลอนดอน จะเอายังไง
<laughs> ก็คืออยากไปแต่ว่าขี้คลาดเครื่องบินไม่รู้ได้ไปไหมแต่มี plan มี plan นะคะเดี๋ยว
เนี่ยแปลนแปลนแล้วปรุงอ่ะ
อันนั้นพุงเปลี่ยนคำถาม
<laughs>
คำถามที่สิบสามจากคุณแซม
แซมวิงวิง
<laughs> ใครเป็นคนชอบงอนมากกว่ากัน
มากกว่าค่ะมากกว่าค่ะสิ
อืมคำถามนี้เราไม่ตอบดีกว่านะคะเราเปลี่ยน
อะไร
ใครเป็นคนชอบงอนมากกว่า
ไม่ต้องพูด
แต่เดี๋ยวนี้ลดลงแล้วนะคะ
ตาบาน
อืม
<laughs>
เปลี่ยนคำถาม คำถามข้อ้ที่สิบสี่นะคะเจนนี่จะ
เย หน้าเข้าเบอร์
อ่านให้ฟังแบบช้าๆชัดๆนะคะจากน้องฮาซันนะคะว่าเวลาที่มีคนบอกว่าพี่ไม่รักพี่เจนจริงแล้วพี่เจนมีความรู้สึกยังไงแล้วพี่เจนจะตอบคนคนนั้นยังไงต่อค่ะ ก็
ใครกดกรอมึง
<laughs> เวลามีคนบอกว่าพี่ไม่รักพี่เจนจริงพี่รู้สึกยังไงพี่รู้สึกเฉยๆแล้วเพราะว่า
<laughs>
เราจะไปเชื่ออะไรจากคนที่เขาไม่ได้รู้จักไม่ได้สัมผัสเหมือนเราไม่ได้แล้วก็อีกอย่างนึงพี่ไม่ได้เป็นคนเชื่อคนง่ายเนาะแล้วก็คือพี่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองก่อนอะพี่ถึงจะให้คำตอบได้ว่าเรื่องนั้นนะจริงหรือไม่จริงแล้วเหมือนตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรานะแต่ว่าถ้าอนาคตข้างหน้าแล้วก็
อืม คือกว่าเจนจะคิดได้แบบนี้ก็คือว่าแบบมาเจอนี่อะไรนี่อะไร
อย่าพูดสิ
แล้วก็แบบอะ
ค่ะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอดีตซึ่งตอนนี้เจนนี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อคนง่ายแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็พี่ยูจะตอบคนพวกนี้ยังไง
ก็คือว่า เอาจริงๆเนี่ยความรักของเราสองคนหรือว่าความรักของใครก็แล้วแต่นะครับ
อืม
คือคนสองคนเขารู้กันดี จบถ้าเขาไม่ได้รักตัวเองเนี่ย
อืม
แล้วเขาจะมาแกล้งแบบว่าแกล้งมารักอยู่ทำไมเขาจะให้ตัวเองลำบากไม่ไม่มีความสุขอยู่ทำไมในเมื่อเขาอยู่ดีเขาก็มีความสุขอยู่แล้ว
อืม
เขาจะมาหาเรื่องให้ตัวเองไม่มีความสุขทำไม
แล้วมีเขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นไหม
แต่ถ้าไม่มีความสุขก็ไม่คบหรอก
อ๋อแล้วมีไหม
มี
มีมากไหม
จ้ะ
อืม
นอนเจนเป็นคนน่ารัก
<laughs> ขอบคุณน้องอาซันนะคะ
<laughs>
<laughs> คำถามข้อที่สิบห้าเจนนี่จะอ่านเร็วๆแบบเมื่อกี้นะคะว่า พี่
เอ๊ะ
ยิว
<laughs>
ภูมิใจอะไรในตัวพี่เจนและพี่เจนภูมิใจอะไรในตัวพี่ยิว
พี่ยูภูมิใจในตัวอะไรพี่เจน
อะไร พี่ยิวภูมิใจในตัวอะไรพี่เจนพี่ยิวภูมิใจอะไรในตัวพี่เจนพูดก็สลับกัน
ในตัวอะไรพี่เจน เขาภูมิใจอะไร เขาภูมิใจที่ว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเหมือนเรามันเขาอยู่กับผมแบบนี้เขาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าต้องต้องทุกคนแบบมึนๆอื่นๆซื่อบื้อซื่อบื้อเออแต่ว่าเวลาแบบ
ไม่ภูมิใจเหรอ
ทำงานอะไรแบบเนี้ยเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งทุกคนแล้วก็หัวไวแล้วก็ทุ่มเทกับงานทุกคนแล้วก็ขยันเวลาเราได้เห็นเขาแบบว่าทำงานอะไรแบบเนี้ยเราทำงานร่วมกับเขาเรารู้สึกว่าแบบ ภูมิใจ
แล้วเขาภูมิใจอะไรในตัวตัวเองใช่ไหม ก็ภูมิใจที่
เกิดเป็นไทย
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
<laughs> ก็ภูมิใจที่เขาสามารถแก้ปัญหาอะไรให้เราได้เกือบทุกเรื่องนะ
โอ้โหแน่นอน คนมันไอ
หลง
คิว สี่ร้อยเก้าสิบแปดอ๋อ
อะไรเป็นอะไร พี่โมบอกไปเรื่อยเด้อ
เออ
ก็ภูมิใจที่เขาแก้ปัญหาอะไรให้เราหลายๆเรื่องเหมือน ทุกคนอาจจะคิดว่าเจนนี่เข้มแข็งนะโน่นนี่นั่น คือผู้หญิงที่เข้มแข็งเขาต้องการใครสักคนที่เข้าใจแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลเราเหมือนเราดูแลคนเยอะก็ต้องมีสักคนที่ดูแลเราแล้วเขาก็เป็นคนนั้นมันก็เลยรู้สึกภูมิใจในตัวเขาค่ะ
เอาจริงๆบางทีเจนเวลาเขาเจอเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่นั่นเนี่ยเขาก็แบบไปไม่ถูกทุกคนแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีแล้วผมก็ใช้สติแล้วก็พูดให้เขาเห็นภาพ
ว่าเขาไม่มีสติอ่ะ
อืม โอ้
<laughs> คำถามที่สิบหกนะคะจากคุณอภิรักษ์นะคะพี่ยิวกับพี่เจนจะแต่งงานตอนไหนข้อนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยไม่ต้องตอบเลยเพราะว่าแม่ของพี่ยิวเนี่ยตอบไปแล้วว่าพี่ยิวติดนายร้อยเมื่อไหร่ก็จะมาขอ <laughs> ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ไม่แบบว่าขอลงอย่าง ก็คือว่าติดนายร้อยแล้วก็บวชก่อน
เออใช่แล้วก็จะมาขอใช่ไหม
อืมให้
ก็
ตามธรรมเนียมประเพณีนะครับ
ถ้าเรารักกันจริงเนี่ยก็คงจะเป็นไปตามที่คุณแม่พูดนะคะก็
อืมก็เรื่องของอนาคตก็ไปเรื่อยๆ
เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
คือปลายทางมันไม่สำคัญถ้าระหว่างทางเรามีความสุขหรือเปล่าหรอกครับ
อืมใช่
อ่ะ
ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ จากคุณน้ำฝนนะคะ ถามว่าอะไรที่เป็นปัญหาในเรื่องความรักของพี่
ปัญหาเรื่องความรักเหรอ
ก็คือพี่ยิวเนี่ยเวลากินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่ให้พี่เจนกินเยอะ เพราะพี่ยิวบอกว่าพี่เจนอ้วน นั่นคือปัญหาใหญ่เลย
แล้วจริงไหม
เพราะว่าพี่เจนเนี่ยเป็นคนกินเยอะ
อ่ะแล้วก็จะโกรธทุกครั้งถ้าไปแย่งอะไรกิน <laughs> เหมือนเด็กเลย เอาสาระก็คือว่า
อืม
ปัญหาของความรักของ แฟนเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่คู่หรอกทุกคู่เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ยก็จะมีปัญหาทันทีผมว่าจริง
ก็คือถ้าไม่เข้าใจก็จะเป็นปัญหา
ตรงนี้ อืมก็คือว่าแบบถ้าต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันแล้วก็ใช้อารมณ์คุยกันเนี่ย มีปัญหาทันทีก็สิ่งที่ควรมีมากๆก็คือความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจ
ขอบคุณน้องน้ำฝนค่ะ คำถามข้อที่สิบแปดจากน้องณัฐพัฒน์นะคะ ถามว่ากล้วยด่างหาซื้อได้ที่ไหน
นั่นครับ
ซื้อได้ที่
เข้าไปในบาร์หม้อไปละ
<laughs> ซื้อได้ที่หลังสถานีรถไฟภูเก็ตค่ะ
อ๋อ เกี่ยวอะไรกันไม่ไปภูเก็ต
แล้วมีไหม
โอ้
ข้อที่สิบเก้านะคะทุกคน
อ่ะ หลับแล้วหลับ
เฮ้ยตื่นก่อน เอง จากคุณพรประภาถามว่าพี่เจนมีวิธีแก้เหงายังไงในเวลาที่พี่ยิวไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
หลับแล้ว
พี่บอกเลยว่าพี่ไม่เหงาเลย ไม่มีสักแป๊บหนึ่งหรือแป๊บหนึ่งที่รู้สึกเหงาเลย เพราะว่า <laughs> พี่เป็นคนที่
ตุกกี้น้ำ
คือปกติเนี่ยเวลาพี่อยู่ว่างนะพี่ก็จะคออยู่แล้ว นั่นก็คือมันก็เป็นเวลาที่เขาส่วนใหญ่เนาะเราก็คอกันอยู่แล้วด้วย มันก็ไม่เหงาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่พี่อยู่ทำงานเนี่ย พี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่เฉยอะชอบแบบคิดงานคิดเพลงแต่งเพลง เรียนเปียโนเรียนกีตาร์เล่นกับลิลลี่อยู่กับแม่อยู่กับนู่นนี่นั่น อยู่กับตีอยู่กับคนที่บ้านอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาที่ได้เหงาเลยจริง ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ชอบวิธีการแก้เหงาที่ดีที่สุดคืออย่าทำให้ตัวเองเหงานั่นก็คือไปหาอะไรทำมันก็จะไม่เหงาจริงๆนะคะ ทุกคน
บอกว่าถ้าไม่อยากว่างก็ไปหาอะไรทำ
อ่ะขอบคุณ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทำอีกบอกว่าทำไมอ่ะอ๋อเดี๋ยวไม่ว่าง
อะไรอ่ะ
อ่ะ
คำถามข้อที่ยี่สิบนะคะ จากคุณจุ๊บนะคะ
อ่ะไม่ใช่เหรอ
ถามว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจนจับได้ว่ายิวแอบคุยสาว แล้วยิวจับได้ว่าเจนแอบคุยกับคนอื่น
ฮะ
น้องทั้งสองมีวิธีจัดการชีวิตคู่อย่างไร
อืม
ถ้าหนูจับได้ว่ายิวแอบคุยสาวอ่ะ หนูก็เลิกเลยไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้น
อืม
ไม่ไปทะเลาะกับผู้หญิงด้วย มันเสียเวลา แล้วหนูก็เดินออกมาดีกว่า
เบอร์โทรศูนย์หกสี่
<laughs> แล้วถ้าตัวเองจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่นตัวเองจะทำยังไง
ผมก็จะออกมาเลยเพราะว่า ชีวิตของเรามีค่านะครับเราไม่ควรเสียเวลากับอะไรแบบนี้
เนี่ยแล้วที่เราคิดเหมือนกันแบบเนี้ยที่เราตอบเหมือนกันเพราะว่าพอมันอยู่ด้วยกันมันก็ซึมซับกัน
อืม
คำตอบก็คือถ้าต่างคนต่างจับได้ว่าอีกคนมีก็คงจะเลิกเลย ก็แค่นั้นตกลงมีไหม
ซึมซับ
มีไหม
ไม่มีครับ
หืม โอ้ยก็ครบยี่สิบคำถามแล้วนะคะเย่้ก็ขอบคุณทุกคำถามนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ของเรานี่เลย
แย เย่
เอ็ม ซี Gluta Collagen
เอาปิดตัง <laughs>
เอ็ม ซี Gluta Collagen ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยแล้วก็มีอีกหลายคำถามเลยที่ไม่ได้ตอบนะคะต้องขออภัยด้วยแล้วก็วันนี้เนี่ยหากตอบคำถามไม่โดนใจใครหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับยิวที่มานั่งตอบคำถาม กับเขาด้วยสำหรับวันนี้ช่องยิวเจนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาเพราะว่า
ลา
ไป
บ๊ายบาย
อืม